นี่เพลงเหรอวะเนี่ย ฟังแล้วมันดูขนลุกขนลุกแปลกๆนะคนดู โอ้ มันพุ่งมาแน่เลย Arcahv มันเปลี่ยนวิธีได้แล้วนี่หว่า และนั่นก็คือไฮไลท์ของวันนี้ ไปดูคลิปกันเลยครับผม intro มา โอ้ โอ้ my god ตีกันซะแล้ว โว้ นี่เพลงเหรอวะเนี่ย ฟังแล้วมันดูขนลุกขนลุกแปลกๆนะคนดู โอ้ my god Arcahv ใช่ไหม โอ้โห ดูแล้วเศร้ามาก โอ้ What อ๋อ ฮะ Arcahv มันเปลี่ยนวิธีได้แล้วนี่หว่า เออ ลืม โอ้โหร้อยหนึ่ง แล้วมันบังคับเล่นอะไรอะ สักครู่ครับคนดู ฮ่า กว่าจะปลดล็อกนะคนดู ผมว่าผมน่าจะปลดล็อกแล้วแหละ โอเค ได้สิบอย่างเงี้ยก็โอเคละ เยี่ยมเลย วู้ฮู้ ได้แล้วครับ Arcahv นะฮะ เฮ้ย ผมว่านะ ปกติคือเวลาผมได้เพลงใหม่มา ผมจะเล่นตั้งแต่ระดับที่ง่ายที่สุดไปอันยากที่สุดนะครับ ก็คือผมจะไปเล่นอันที่มันง่ายสุดก่อน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมคิดว่า จากท้าทายอะ ปรับเป็นฮิคาริก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่นี่ใช่ไหม ใช่ นี่ไง ปลดล็อกให้เลยเหรอ หมดเลย เนี่ยปกติผมจะเล่น past แล้วก็ไป present แล้วก็ไป future แต่คราวนี้อยากลองว่ะ ไป future เลยก็ไป อ่า อยากลองฮะอยากลอง มันปรับระดับ มันปรับการได้ใหม่ละ ปลดล็อกแบบใหม่ ไม่เหมือนรอบก่อน อุ้ย โอ้ย เกือบไม่ทัน อะไรวะเมื่อกี้ ไม่ได้ตั้งตัวเลยอะอยู่ดีๆก็พุ่งเข้ามา โว้โห first try เลยนั่นน่ะ โอ้มิดเยอะ ผมเพิ่งลองเล่นนั้นน่ะ ผิดมืออีก ไม่เป็นไร อะไรวะเนี่ย เออ ไอท่อนเมื่อกี้ยังง่ายกว่าทั้งเพลงอ่ะ มันก็อยู่แล้วดิวะ ก็มันมีโน้ตแค่นั้นอ่ะ มันก็เปรียบไปเรื่อย โอ้โห เออได้อยู่ โอ้ มันพุ่งมาแน่เลย กดได้ อ้าวโอ้ โอ้ ลาซาด้าอย่าเพิ่งมาเด้งกันตอนนี้เดี๋ยวคุณเล่นอยู่ มัน hard gauge แล้ว โหโต๊ะโคตรสั่นอะตอนเนี้ย What the fuck อะไรวะเมื่อกี้ ใช้ได้ฮะใช้ได้อาครับใช้ได้ ใช้ได้ เอาเรื่องเอาเรื่อง ทำเป็นเล่นไปเอาเรื่องนะ คือถ้าใครเล่นมานานเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการปลดล็อกมันยากมาก ยากโคตรโคตรของโคตรยาก นะฮะ ซึ่งคราวนี้เขาปรับให้มันง่ายขึ้น ผมเนี่ยผมวางแผนไว้ว่าผมจะเติม อีอีสองแพ็คเนี่ยเนี่ยแล้วก็ปลดล็อก Arcahv นะครับแต่ว่า ตอนเนี้ยดียังไม่ตัดสินใจเติมไปเลยเพราะว่าถ้าเติมไปเลย มันไม่คุ้มในตอนนี้นะเพราะว่าผมเก็บตังค์อัปเกรดคอมอยู่ถ้าดึงตังค์ตรงนั้นมาเติมเพื่อเอา Arcahv แล้วถ้าผมทำไปแล้วแล้วมันปรับให้มันได้ฟรีแบบนี้ ผมก็ เสียดิฮะ <laughs> เออโอเค จอดเลยวู้ yes
And on and on we'll go.